คุณเอ๊ะภักดีพลงาม ลำนำอีสาน
ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง ถามผู้ผ่านมา ฟังเสียงฝนสะอื้น ฟังเสียงลมพัดอู ป่านเสียงสู้ ห้องสั่ง แฟน ห้องสั่งแฟนละนา สวัสดีครับ แดนแผ่นดินอีสานอยู่ยั่งยืนนานแต่การก่อนมา แม่คงกอดแฟนไทยเฮา ตู้คอยตู้เจ้าลุงป้านา ที่เถื่อนเหนืออันว่าเกลือเหือนใต้พึ่งพาอาศัยละข้าวน้ำสามปลาข้าวน้ำละข้าวน้ำสามปลา มวนสื่อโพแซวแม่นแล้วอีสานถึงดินกันดานแห่งโหยโรยลาแต่ใจของคนบ่หม่นบ่มองตุ่มอายตุ้มน้องที่ลึกลึกนาน้ำอกน้ำใจและแขกไปไทยมาตอนรับเหมือนว่าเป็นพี่น้องสุ่มแซ พี่น้องละพี่น้องสุ่ม แซ จากเทือกเขาไกลไหลมาบ่สูญคือสายน้ำมูลบ่เคยเหือดแห้งน้ำชีน้ำเปล่าน้ำพองน้ำเลยน้ำกับแม่เอ๋ยชุ่มเย็นทุกแห่งเสียงแคนเสียงซอละอ่อนลอยอิงอ้อยอ้อยอิงสำอ้อยฟังแล้วมีแหงดอกคูณดอกจานละบานเบ่งยวดเย้าและดอกกาสะเลาและดอกกาสะแบงบ้านเฮาเมืองเฮาแต่เก่าแต่ก่อนเป็นตาอ่อนซ้อนอยู่ดีมีแหงโอ้ยแต่มาบัดนี้ปนจี้กันหลายข้าวของว่าควายละบ่ได้ไปจากแหล่งเป็นจังใดน้ออีพ่ออีแม่หากินล่อแลละ ขาดข้าวขาดแกงเสียงลำกับบ่แน่นเสียงแกนกับบ่หวานลำนำอีสานนาแห้งโหยโรยแรงฟังเสียงเพลงนี้จงอยู่ดีมีแหงชื่นบานทุกแห่งเชิญพี่น้องหมู่เฮาพี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา พี่น้องละพี่น้องหมู่เฮา ครับมาสนุกกันต่อครับ
พระเอกยอดกตัญญูคุณพี่ว่าที่ร้อยตรีสุวิศักดิ์พลลำแอบรักน้องนวล
แอบรักน้องนวลน้ำคำน้ำครัวรักเขาคืนวันเฝ้าวานเขาช่างเสริมสวยเราคนเผาทานหน้าดำตัวการขุดดินถมเต้า แอบหึงแอบหวงแอบหึงแอบควงตามงอตามงอนตามว่าวคนเผาทานขายรักจริงนงเยารักนวลจนเศร้า นวลจงเห็นใจ สวัสดีครับ วางเอาไว้มีเงินหลายใบยามไอ้ไข่ทานคนสวยเอ้ยไปก่อวัดบ้านสาวหลายา ชี เฝ้ามองเฝ้าแลทำเป็นต้นแค่พี่จะรดน้ำพลวนดินแอบรักสาวหวานตกงานอยู่ถิ่นเผาถ่านทบดินแค่เราจะมองชนชั้นต่ำแต่ เดินเดียวนั้นก็มีสวรรค์มาพูดปันพีแต่เกิดมาประสุขดีกำปั้นทุบดินสมบัติถิ่นพ่อแม่ให้หมดแต่ก็โทษทีดูตั้งอายมันจะซ่อนงามงอนคักแย่แปรสำนีไปตอนซ้ำสา แอบรักน้องนวลพี่ต้องระจวนเมื่อสองแถวมาขอแต่งหัวโอกาสน้องมันเข็มทิ่มแทงรักใจแสดงสงสารตัวเองคนเผาทานขา สายจะแดงก็พี่สองแถวมามันมาแต่งตุ้นหัวเอ้ยคุยเอาดองแดงหุ่นน้องสักลายคนผู้หายคือผีอกหักมัวลงหักผู้สวยเสียสำตำนางน้องนำมาน้อยจองให้เขายัดดองไปทำตั้งเป็นที่เราเห็นนางเขาพระคนย้ำก่อนไข่หน่วยน้ำตาชายมันเล่นหน่วยที่ไหนอยู่ละเสาเป็นพอเขารูปราสะเดอเป็นสะเดอเขาสานอง หัวใจมอง กาคือ อาย
เสียงผมให้การต้อนรับสองหัวหน้าผู้นำทีมงานพี่น้องครับ
ครับขอบคุณนะกำลังใจจากพี่น้องชาวอุดรธานีครับ ขอบคุณไปยังทีมผู้จัดกับยูริทาวนะครับพี่น้องชาวอุดรนะครับ โอ้บอกคอยปีปีที่แล้วเขามาบ่
มาอยู่
เด้
มาหมองเก่าแล้วหมองไงไงพ้นๆนี่แหละ
เอาความหักความแพงความหักความกระหอดพี่น้อง ทีมงานระเบียบวาทศิลป์นะครับ ยังมีกับพี่น้องชาวอุดรยังคือเก่านะครับ โดยเฉพาะมาวันนี้เป็นงานก็บ่เป็นบุญเป็นงานพี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็เสียสละ เวลาอันมีค่าของพี่น้องมานั่งให้กำลังใจขอบคุณครับคุณแม่ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับผม
ที่บ่ทิมบ่ป๋าทีมงานระเบียบวาทศิลป์มายืนเคียงข้างมาโอ้ยยาวนานพอสมควรพี่น้อง หกสิบเอ็ด ปี ที่ทีมงานระเบียบวาทศิลป์รับใส่พี่น้องมานะครับ อืม ครับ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 ผม
ขอบคุณในหลายๆก็มาแห้งใจพี่น้องชาวอุดรทุกครั้งทุกโอกาสครับ ที่มอบให้กับระเบียบวาทศิลป์นะครับ ใครยังไม่เมาขอเสียง วันนี้เครื่องดื่มเพียบเลยนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตราช้างนะครับ วันนี้นะฮะที่การสนับสนุนการจัดงานร่วมกับนะครับยูดีทาวอุดรธานีในสำหรับวันนี้ที่ได้นำพาระเบียบวาทศิลป์มาหาพี่หาน้องเนาะเอาในขณะที่ช่วงพ่อเอะพ่อเปียกำลังหลับรางวัลอยู่เนาะพี่น้องกำลังฟอนข้าง อาจารย์เฮาเดเตยต้อยจากสองก่อนพ่อคณะ
อ้าวเตยเตยติ
เนาะให้น้องๆอุดรน้ำหมักมันอาสั้นเอาพ่อสรุปมาได้ไปเอิ้นขวัญนะพ่อ
อุดรเขามักมวนติ
พ่อเอะได้ไปมาเด้อขวัญเอ้ยได้ไป